แอปหาคู่สำหรับคู่แต่งงานกำลังฮิตในญี่ปุ่นสนับสนุนให้คนหันมานิยม NTR ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นกำลังมีเรื่องที่ทำให้เกิดการถกเถียงอย่างหนักเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเหมียวเหงาจะมาเล่าให้ฟัง คือตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีแอปหาคู่ที่ชื่อว่า Healmate ซึ่งเอาไว้สำหรับคู่แต่งงาน แล้วคู่ที่แต่งงานแล้วจะหาคู่ไปทำไมกันนะ ก็อย่างที่ทุกคนเข้าใจแหละ ไอ้เจ้าแอปหาคู่ที่ว่านี้มันสนับสนุนให้คนหันมานิยมการ NTR หรือการนอกใจนั่นเอง ผู้ก่อตั้งแอป Healmate เนี่ยกล่าวถึงแรงบันดาลใจในการสร้างมันขึ้นมาว่า ผมริเริ่มบริการนี้ขึ้นมา ก็เพราะอยากให้คนได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยรสชาติในชีวิต มีคู่แต่งงานมากมายที่ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ พวกเขาสมควรมีความสุข และการมอบความสุขเหล่านั้นคือหน้าที่ของพวกเรา แล้วก็ไม่ได้มีแค่แอป Healmate นะ ยังมีอีกหลายแอปที่ให้บริการทำนองนี้ แล้วก็มีการติดโฆษณาไปทั่วเมืองเลยด้วย ทั้งบนบิลบอร์ด หรือไม่ก็ป้ายโฆษณาตามทางเดินรถไฟใต้ดินทำให้ชาวญี่ปุ่นหลายคนตั้งประเด็นถกเถียงขึ้นมาถึงความเหมาะสม แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะ